สุขสันต์วันเกิดปามี่ค่ะ วันนี้อ่า บ้านฮักปามี่เพิ่นเหมาน้ำเลี้ยงนะคะพี่เนยนะคะ ขอบคุณนะคะ รับเลยค่ะ คนละหนึ่งขวดนะคะ วันเกิดปามี่ค่ะ แจกค่ะ ขอบคุณปามี่คุณเด้อไม่ต้องขอบคุณกูกูเป็นแม่ค้า เออ มาไม่พอมาเอามามามาเอาทุกแผนก รับทุกแผนกนะคะ แจกฟรีทุกแผนกค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูก ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณปามี่ค่ะ มาเอาน้ำฟรีเด้อ คนละหนึ่งขวดนะครับ คนละหนึ่งชิ้นนะครับครับ ตื่นไปแคมปฐมตีตามึงตี ฮะ อะไรค่ะ คนละหนึ่งขวด คนละหนึ่งขวดค่ะ รับได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ อาจารย์เมาน้ำฟรีเด้ออาจารย์เด้อ คนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดค่ะ ค่ะ บ้านฮักปามี่นะคะ ขอบคุณ นะคะ